ถึงแล้ว
มึงต้องกดว่ายน้ำตลอดแล้วมึงจะดำตอนไหนค่อยดำ
ใช่มึงต้องกดตลอดด้วยแล้วมึงก็แบบพอขึ้นมาเปิดกันช่ำว่ะ
บอยเก่งนะเกมที่
ไปแนว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ บ้านชายเลนโฮมสเตย์ที่จังหวัด CHANTHABURI แล้วก็มากินปูไม่ได้ดูทะเล แค่มากินเฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูบ้านน้ำบริการฟรีแล้วก็ มีบุฟเฟ่เบียร์ นี่ นี่ก็คือผู้ร่วมทริปของเรานะคะทุกคน <laughs> พร้อม อาหารจะพร้อมเสิร์ฟในอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะก็จะเสิร์ฟเป็น ปูจุกๆตัวใหญ่มาก ก็คือ นี่ก็คือรายอาหาร มี นี่ กูเอานิดเดียวพอแล้วก็หอยนางรม แล้วก็มีข้าว เอาอีกนิดนึง ลงมือเลย แล้วก็มีโดนัท เริ่มออเดิร์ฟง่ายๆออเดิร์ฟแรก นี้เป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ
จุกๆไหมสามารถทดแทนมื้อกลางวันที่หายไปได้ไหมคะ
มีอะไรจะ
ปลากระพงไม่ใช่แบบ
กูไม่ชอบโต๊ะแบบนี้เลยอะมัน
ดูนะคะ ได้ เอ้าทำไมของกูเหลือตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
โทษนะคะ
ก็จะได้อะไรนะแรงมาก
อันนี้เก็บยังจะเอายัง
ไม่รู้อ่ะกูอ่ะ เห็นไหม
มึงกูใช้มือหยิบแล้วทุกอย่างเลยเนี่ย
ดูสิ เส้นจันทร์ มีปลาตั้งโกนม นี่จ้า แล้วก็มีข้าวต้มที่ตักไปแล้ว แล้วก็มีวันติน เกี๊ยววันตินตอนเช้า เป็นไงกันบ้างคะ นั่งเหงาเหงา
ฝนตก
ฝนตกค่ะ ก็กินเส้นจันทร์อีกยี่สิบจานไปเลยค่ะ ระหว่างรอฝนหยุดนะคะ อืม รอต่อไปค่ะ